ยังอยู่ครับ ติดเกี่ยวครับ โอ้โหเสิร์ฟเต็มข้อยังเปิดได้ครับ โอ้โหยังเปิดได้ครับ แพ้ข้ามมาก่อนครับ ยังอยู่ครับ แพ้ข้ามมาอีกทีเอา เวียดนามเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ เอาได้แต้มบ้างครับเวียดนามเสิร์ฟ ลากเองครับ ติดเกี่ยว ยังอยู่ครับ เวียดนามเสิร์ฟครับ อืมลูกนี้เตะยัดลำตัวเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟแรงครับเขายังรับได้ครับ ติดเกี่ยวครับ ยังอยู่อืมไม่ทันครับ ศูนย์ต่อสองครับเวียดนามเสิร์ฟ ลูกออกครับ โอ้เขาเสิร์ฟดีครับ ห้าต่อสองครับ สามต่อห้า หกต่อสาม ยังอยู่ครับ ติดเกี่ยวครับ สามต่อเจ็ด เวียดนามเสิร์ฟ แปดต่อสามครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟเต็มข้อยังเปิดได้ครับ บล็อกออกครับ เปิดซ้ายได้ครับ เก้าต่อสี่ครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟดีมากครับ สี่ต่อสิบ เปิดเข่าง่ายๆครับ เตะหนีบล็อกได้ดีครับ สิบเอ็ดต่อสี่ โอ้โห ใครจะเป็นรับครับ เปิดได้สวย โอ้โห ลูกนี้เตะไม่ข้ามครับ ยังเปิดได้ครับเวียดนามครับ โดนบล็อกออกข้างไปครับ หกต่อสิบสอง แต่ยอติดเกี่ยวครับ ล้นมาครับ เอ้ย นิ่งมากครับลูกนี้ครับ โอ้โห เบิ้ลดีครับ สิบสามต่อหก ลูกออกครับ ขอชงเองครับ สิบสี่ต่อเจ็ด เสิร์ฟตกไปครับ สกอร์อยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ หนึ่งต่อสองครับ เวียดนามเสิร์ฟ แต่ยอติดเกี่ยวครับ อือหือ สองเท่า ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟลูกนี้ดีมากครับ สองต่อสาม เวียดนามเสิร์ฟ สี่ต่อสอง ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โห ยังเปิดได้ครับ แต่ข้ามมาก่อนครับ ยังอยู่ครับ แต่ข้ามมาอีกทีเอา สามต่อสี่ครับ เวียดนามเสิร์ฟ สี่เท่า ไทยแลนด์เสิร์ฟ สี่ต่อห้า ลูกออกไปเยอะครับ หกต่อสี่ครับไทยแลนด์เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ ห้าต่อหกเวียดนามเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้ หกเท่าครับ หกต่อเจ็ด เขาเสิร์ฟได้แต้มครับ หกต่อแปดครับไทยเสิร์ฟ เก้าต่อหก เวียดนามเสิร์ฟ ก็มาไลแมนชี้ลงครับ หกต่อสิบ เอาได้แต้มบ้างครับ สิบต่อเจ็ด แปดต่อสิบครับ โอ้ลูกออกครับ สิบเอ็ดต่อแปด โอ้เขาเสิร์ฟดีครับ แปดต่อสิบสอง สิบสองต่อเก้า เวียดนามเสิร์ฟ เปิดได้ครับ ยังอยู่ครับ สิบต่อสิบสองครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟพลิกเม็ดดีครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดเวียดนามเสิร์ฟ โอ้โหเขาเสิร์ฟพลิกเม็ดดีครับ สิบเอ็ดต่อสิบสาม อ่าต้องยอมรับครับเวียดนามชุดนี้ไม่หมูครับ สิบสองต่อสิบสี่ไทยแลนด์เซิร์ฟ สิบสี่ต่อสิบสามครับ โอ้สิบสี่เท่าจนได้ครับ ไทยแลนด์เซิร์ฟ สิบสี่เท่า เปิดมาโอ้โหยังเปิดได้ครับ เสิร์ฟดีแล้วครับ ถือว่าเขานิ่งมากครับลูกนี้ครับ สิบห้าต่อสิบสี่ เวียดนามเสิร์ฟ ออกครับ สิบห้าเท่าครับ เขาเปิดได้สวยครับ เกี่ยวไม่อยู่ครับ สิบหกต่อสิบห้า เอาเรายังเปิดได้ครับ เอ้ยเตะที่เน็ตยังอยู่ โอ้ต้องมาตัดสินกันในเซตที่สามครับ เซตตัดสินครับ แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มครับ เวียดนามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ หนึ่งต่อศูนย์ ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟ ศูนย์ต่อสอง เวียดนามเสิร์ฟ เราเปิดสบายครับ เตะท่วมบล็อกครับ สามต่อศูนย์ไทยแลนด์เสิร์ฟ ปังเอ้ย ไทยแลนด์เสิร์ฟ อ้าว เสิร์ฟได้ยาวๆครับ ศูนย์ต่อหกเวียดนามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อศูนย์ไทยแลนด์เสิร์ฟ ปั้ง อื้อหือไม่ข้ามครับ เวียดนามเสิร์ฟ ลากเองครับ ติดเดียว ยังอยู่ครับ แปดต่อหนึ่งครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้ เริ่มดีจริงๆครับลูกนี้ครับ หนึ่งต่อเก้า เราเตะท่วมครับ สิบต่อหนึ่ง สองต่อสิบเวียดนามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อสอง ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โหสวยงามครับ สองต่อสิบสอง เสิร์ฟยอดครับเปิดซ้ายไม่ดีครับ สิบสองต่อสาม ไทยแลนด์เสิร์ฟ เปิดซ้ายได้ครับ สิบสามต่อสี่ไทยแลนด์เสิร์ฟ โอ้โหพี่นี้สวยงามครับ สี่ต่อสิบสี่ครับลูกเดียวเกมครับ match point ครับ จบเลยครับ